สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวิถีชีวิตของคนอีสานในภาคใต้จังหวัดระนองครับ คลิปนี้เป็นบรรยากาศในงานบวชพระ แต่ที่คนอีสานนำมาเสนอคือการหุงข้าวด้วยกระทะ หรือที่เรียกอีกอย่างว่ากระทะใบบัว ซึ่งหลายๆคนอาจสิบ่ฮู้จักกระทะใบบัวก็ได้นะครับ ตามชนบทในงานต่างๆ กรณีที่เจ้าภาพเพิ่นบ่ได้จ้างโต๊ะจีน เพิ่นก็สิจัดหาอาหารต้อนรับแขกที่มาร่วมงานโดยเจ้าภาพเอง ดังนั้นการหุงข้าวเพื่อให้ได้ข้าวที่หุงในปริมาณมากๆ เพิ่นก็สิหุงด้วยกระทะใบบัวตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ แต่ที่น่าสนใจคือฟืนที่เพิ่นใช้เป็นวัสดุที่หาง่ายๆในชุมชน คือไม้ไผ่แห้งกับก้านบักพร้าวแห้งเป็นเชื้อเพลิงตามภาพที่เพิ่นกำลังหอบมานี่แหละครับ ขั้นตอนการหุงข้าวอันดับแรก ผู้หุงเอาข้าวสารใส่กระทะในปริมาณที่ต้องการหุง ซึ่งกระทะนี้เพิ่นสิใส่เทื่อละถังครับ แล้วก็ซาวน้ำจักเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อตามที่เห็นสมควร เสร็จแล้วก็ยกกระทะขึ้นตั้งบนเตา ที่เพิ่นเฮ็ดจากถังน้ำมันตัดเคิงที่ก่อไฟไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดก็กะเอาตามประสบการณ์ของผู้หุง ว่าสิใส่น้ำน้อยหลายปานใด ก็เป็นประสบการณ์ล้วนๆนะครับ การหุงข้าวก็เริ่มต้นโดยการใส่ฟืนไม้ไผ่แห้งก่อนนะครับ ส่วนก้านบักพร้าวก็เอาจุดตอนดงข้าว คำว่าดงข้าวก็คืออิหยังคนรุ่นหลังอาจสิบ่เข้าใจนะครับ ก็จะมีคลิปให้เบิ่งตอนท้ายๆในการดงข้าวเขาเฮ็ดแบบใด หลังจากหุงข้าวไปประมาณ 15 นาทีหรือใช้เวลามากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้หุงข้าวนะครับ ว่าข้าวแข็งหรือว่าข้าวอ่อนข้าวใหม่หรือข้าวเก่าซึ่งผู้หุงเพิ่นสิฮู้ดีนะครับพอได้เวลาตามเหมาะแล้วเพิ่นก็จะถอดฟืนออกจากเตา เขี่ยถ่านเขี่ยไฟเพื่อลดความร้อนลง แต่บ่ถึงกับไฟดับนะครับ แล้วก็เอาไม้พายมาโกยข้าวจากด้านล่างขึ้นด้านบนข้าวที่อยู่ขอบกระทะก็จะเกลี่ยไปอยู่ตรงกลาง เพื่อให้ข้าวได้รับความร้อนเสมอกันป้องกันปัญหาข้าวสุกๆดิบๆครับ และเป็นการซอยให้ข้าวคายไอน้ำออกมาเร็วขึ้นข้าวสิได้บ่แฉะ หลังจากเสร็จแล้วก็เอาฝามาปิด แล้วก็ก่อไฟขึ้นอีกครั้ง แต่เป็นไฟอ่อนๆ โดยใส่ก้านบักพร้าวนะครับ ซึ่งไฟกะลุกในระยะเวลาสั้นๆ ก็จะดับลง หรือซอยให้ไฟอ่อนลง สักระยะก็เปิดฝาใส่ไม้พายกลับเข้าไปมา ข้าวด้านล่างก็กลับขึ้นมาไว้ด้านบน ข้าวบริเวณขอบกระทะก็เกลี่ยไปไว้ตรงกลางกระทะ เพื่อซอยให้ข้าวคายไอน้ำ ระบายความชื้นออกเร็วขึ้น และให้ข้าวได้รับอุณหภูมิความร้อนเสมอกัน ข้าวก็จะสุกทั้งกระทะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาอีกครั้ง คราวนี้ก็จะดับไฟที่ลุกอยู่ แต่ความร้อนก็ยังมี ลักษณะนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าดงข้าว เป็นการใส่ความร้อนอ่อนๆอบข้าวที่อยู่บนเตาให้ระอุ ข้าวที่ยังบ่สุกดีก็จะสุก ส่วนข้าวที่สุกก่อนก็จะบ่ไหม้ครับ และความแฉะความชื้นในข้าวก็จะลดลง หลังจากดงข้าวไปสักพัก ก็ถึงขั้นตอนการตักข้าวออกจากกระทะใส่หม้อ แล้วยกไปให้แม่ครัวทำการแพ็คข้าวใส่ถุง เพื่อเตรียมต้อนรับแขกที่มาร่วมงานนะครับ